แอดแอดชาชลาที่สี่เอา <laughs> กูสาจะพากตัวละคร อืมอืมอืมอะไรเนี่ย <laughs> ชนทีเดียวปิวเลยแอดแอดแอดชานชาลาที่เจ็ดรู้สึกว่าจะมีเรือบินได้นะเราสวยเลยแหละคุณโยฮะอะไรนะเรือบินได้เหรอ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นกับ Dead Rails เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันบินได้แล้วก็มันเป็นม้าด้วย ม้าบินได้อะมันเกิดอะไรขึ้นล่ะแต่ว่าเนี่ยมันยากตรงอย่างหนึ่งมันมีปืนยิง Gatling ลงมาด้วยโอ้ปืนยิง Gatling เหรอ <laughs> น่าสนใจมากเลยนะโอเคได้เดี๋ยวเราจะไปลองทำบ้างอะไรบังอะไร <laughs> บังช่วงนี้ Dead Rails อย่างที่เห็นกันไปนะครับมันมีบินได้มีเก้าอี้แล้วก็ใช้แกวเขาเรียกว่าเกวียงเกวียงเกวียนเกวียนไอ้ที่เอ่อติดหลังม้าและเราก็จะบินได้ครับท่านผู้ชม <laughs> แต่ว่าเนี่ยผมสงสัยอยู่อันนึงถ้าเราติดเจ้าเขาเรียกว่า Gatling ล่ะแล้วก็เราติดหลังเกวียนแล้วเราจะบินได้หรือเปล่า <laughs> ถ้ามันบินได้เนี่ยแสดงว่าเรามี Gatling บินได้เลยนะเรียกได้ว่าถ้าเราไป แปดหมื่น เมตร Mixco เนี่ยเราเป็นเครื่องบินรบเลยนะเออวันนี้เดี๋ยวลองดูอ่ะลอง bug ดูลอง bug ดูเอาเป็นโหมดอะไรอ่า Nightmare ละกันงั้นเราไปลุยเลยดีกว่าแต่ก่อนจะไปร้าน Bew PaKorn นะผู้ชมลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับร้าน Roblox ชื่อดังนิดนึงสปอนเซอร์สุดน่ารักของเราเราไปสร้างเครื่องบินรบดีกว่า Nightmare Mode โอ้อ่าโอเคเริ่มต้นก็เหมือนเดิม เก็บมาเก็บมา อือนี่เลย Gatling อันนี้ท่านผู้ชมที่เราจะไปติดหลังเกวียนน่าจะเป็น Gatling ได้อยู่นะแต่ว่าต้องหาเออเขาเรียกว่าเกวียนให้เจอก่อนหลังม้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องเดินทางไกลเอากระสุนไปด้วยเพราะว่านี่คือ Nightmare Nightmare โหดมาก Nightmare หิวเลือดไม่ได้แล้วก็เอาถ่านมาแล้วกันอืมไปเริ่มเดินทางครับถ่านสี่ก้อนเต็มถัง Mixco bye bye บ้านที่เราเกิดมาลิงกังกุลิกุลิกุเว้ยเอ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 ้ยเงินครับเงิน โอ้ยหมาป่า หมาป่าหมาป่าหมาป่าเย็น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 โอ้โหแรงมาก โอ้โหเลือดหายดีนะที่เจอด็อกเตอร์ <laughs> จะได้ฮิวเลือดเลยโอ้ยมาจากไหนเนี่ยนะด็อกเตอร์มีอะไรโอ้โหไม่เห็นมีอะไรฮิวเลยครับ <laughs> จะตายแล้วเนี่ยโอ้ทองครับกับด็อกเตอร์ อือฮึมีไหมมีโอ้โห บ้านอะไร <laughs> โอ้ถ่านถ่านถ่านอันนี้ต้องเอาโอ้มืดแล้วครับแป๊บหนึ่ง ขอผมเอาขอเอาถ่านก่อนได้ไหม <laughs> อย่าพึ่งกันเลยอย่าพึ่งมาเลย ขอถ่านก้อนเดียว เออเออเอออยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ ไม่เอาอันนี้สองสามโอ้มีสามก้อนครับถ่านรีบขึ้นเลยโอ้นี่มันเป็นวันฟ้าผ่าอ๋อจริงด้วยครับท่านผู้ชมเรารีบไปอ่าวันนี้ไม่น่ากลัวเพราะว่าดีกว่าซอมบี้นะ เออซอมบี้แวมไพร์อะไรเงี้ยกัดเราตายมาหนึ่งหมื่นเมตรเรียบร้อยโอ้คาร์โบอยู่นั่นเหรอ <laughs> โอ้ดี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 โอ้ได้เงินครับได้เงินฟรีอย่างนี้ขายหมด ได้มาร้อยห้าบาทเดี๋ยวเราไปซื้อปืนดีกว่าเป็นปืนใหญ่มายิงเจ้าคาร์บอยตรงนั้นแล้วก็มาขายอีกทีหนึ่งน่าจะคุ้มเอ้ยนี่มันร้านอะไรเนี่ยอือฮึ มีอยู่หกนัดอ่ะไม่เป็นไรยิงให้แม่นๆนะครับ <laughs> จะจะได้ไม่เปลืองกระสุนโอ้ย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 เอาเอาเอา <laughs> เอาอย่างนี้ไม่ต้องเสียกระสุนเลยโอ้ขอบคุณครับมียูนิคอร์นไหมไม่น่ามีนะครับใช่ไหมไม่มีครับไม่มียูนิคอร์น โอเคหนึ่งร้อยแปดสิบบาทซื้อกระสุนเพิ่มโอ้ชุดเกราะเมื่อกี้ที่เจอเอามาสักอันหนึ่งแล้วกันอ่าอันนี้อือฮึแพงสุดเลยตังหมดแล้วอ่ะหมู่บ้านอันนี้ทางมืดพอดี อ่ะไม่เป็นไรแวะสักบ้านหนึ่งนะครับอ่ะรอเช้าแป๊บหนึ่งครับโอเคเช้าแล้วครับอือหือกองอะไรเนี่ย <laughs> มาเอาไม้หมดเลยมาเป็นเชื้อเพลิงโอ้โหอะไรดิ <laughs> ไม่ต้องมีแล้วถ่านเชื้อเพลิงเต็มแน่นอนอย่างเงี้ย โอ้ <laughs> เจอแล้วครับ อ่าใจเย็นๆอ่าอุปกรณ์เราได้อันนึงแล้วครับแต่นี้ต้องการเลือดมากเลย <laughs> เลือดเหลือแค่นี้ละด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์ป้ายหล่นด้วย <laughs> ขอหน่อยได้ไหมขออะไรก็ได้ที่ฮิวผมตอนนี้เลือดจะไม่ไหวแล้วครับมีไหมขอยาฮิวหน่อยโอ้โอ้ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ <laughs> โอ้รอดเติมตัวอะไรอยู่หน้าบ้าน <laughs> อืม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 โอ้โหเกือบจะรอดตายดีนะเมื่อกี้ฮิวทันก่อนไม่งั้นเราคง อืมโดนสปังรอดแล้วครับวันนี้แล้วมีแบงค์ด้วยนะโอเคไหนเจ้าของแบงค์อยู่นี่ใช่ไหม นะเอ้ยไปอยู่อะไรข้างบนเรามาเนี่ย <laughs> โอ้ของคุ้มห้าสี่หกสี่สามสามอือฮึได้แล้วมา ขอขอขอทองเพียบโอ้โหมืดอีกแล้วอ่ะไม่เป็นไรรวยแต่ว่าโอ้โหมาบุกมาที่เดียวคือรวยมากเลยอือตัวตัวอะไรแป๊บๆเมื่อกี้ตัวอะไรแป๊บๆเมื่อกี้ ตัวอะไรแป๊บๆเมื่อกี้ <laughs> ตัวอะไรอยู่ตรงนี้โอ้โหน่ากลัวมากพี่ <laughs> วิ่งทะลุบ้านทะลุหมดเลยหรือไงเช้าแล้วโอเคได้มาปลามาสองตัวตีทั้งคืนโถอันนี้อะไร <laughs> เอามากี่อันเลยพี่แค่นี้ก็พอแล้วเอาละสองหมื่นเมตรเรียบร้อยมาครึ่งทางแล้ว Mixco อ่ะโอเคสามร้อยกว่าบาท อ่ะแต่ว่าอย่าลืมกระสุนเจ้าอันนี้ด้วยไม่งั้นเอ่อบินได้แต่ว่าไม่มีกระสุนนี่ก็แย่หน่อยนะ <laughs> ไม่ได้ครับมาซื้อกระสุนเพิ่มโอ้เจอนี้ด้วยครับเจอถ่านดีเลยไม่ต้องแวะแล้วขับยาวเลยนั่นเมืองเก่าไม่ใช่ topic หลักมาไปต่อดู <laughs> เจอแล้วครับเจอใกล้ๆกับสามหมื่นเลยนี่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 โอ้ขับมาไกลมากครับมันมีโอกาสเจอยูนิคอร์นด้วยนะท่านผู้ชมนะถ้าดวงดีก็ได้ยูนิคอร์นมาขายเออไม่ไม่ใช่เอามาเลี้ยงเอาละมีใครคุ้มกันไหมพี่อือเพียบเลย เอ๊ะไม่มีเหรอ เดี๋ยวนะไม่มีครับ อืมไม่มีครับเกวียนมีแต่ม้า อะไรเนี่ย <laughs> อ่ะได้ม้าพยศมันหนึ่งไม่เป็นไรไปหาต่อห้าหมื่นเมตรแล้วครับ ยังไม่เจอเลยโอ๊ยโอ๊ยยิงเจ็บมาก เอายิงเพื่อนตัวเองอ่ะเมื่อกี้ไปต่อครับไม่แวะโอ้เจ็ดหมื่นสองพันครับ <laughs> เราก็ยังไม่หมดหวังครับ โอ้อีกหนึ่งที่โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากเกือบจะจบเกมแล้วแท้ๆ <laughs> นึกว่าจะต้องเล่นใหม่ซะแล้วอืมแต่นี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยครับบอกให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมว่ามันมีแน่นอนจะได้เอาเอ่อเก็กลิงเนี่ยหรือว่าขีปนาวุธโหดเราเนี่ยถล่มเมืองเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไร โอ้โหเกือบโดนเล่นไปแล้วโอ้ โอ้ในที่สุดครับ เจ็ดหมื่นเมตรเอ้ยมาเฮ้ย เอ้ยมานี่ก่อน เอ๊ะไม่เอาเอ้ยไปไหนเล่าเอานี่เอานี่เอานี่อ่ะหยุดพยศเออหยุดพยศแล้วให้เราขี่ <laughs> ได้แล้วครับเดี๋ยวเราไปประดิษฐ์อาวุธเฮ้ยมืดมืดเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 โอ้ซวยแล้วไงครับถ้าเป็นบอลหมาป่าเดียวดายทำไงดีเนี่ยรีบขับไปหาบ้านก่อนใช่ขึ้นไปด้วยแก เฮ้ยเฮ้ยบอลหมาป่าเดียวดายนะผู้ชมแป๊บนึงเลยไม่งั้นเราตายแน่อะไรเนี่ย มาติดอย่างนี้ได้ใช่ไหมได้แหละไปละ <laughs> ได้แหละได้นะอย่าเพิ่งหล่นมาใครอยู่ในบ้านขอขอขอโอ้โห อือหืออือหือ Holy water อืมอืมโอ้ตายไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมยอมครับ <laughs> ยอมได้อยู่แล้วครับมาครับมา มาเลยอ่าได้บ้านแล้วครับได้บ้านแล้วครับ เอ้ายังยังเข้ามาได้อีกเหรอ เฮ้ยอย่าเข้ามาสิ ออกไปเลยออกออกไปเลยออกไปเลยอืม โอ้อะไรเนี่ยไม่เป็นไรครับผมยอมได้ครับอืมเอาละแอบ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 ต้องชุบแอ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 บไม่ดีแอบไม่ดีอย่าให้เขาเข้ามาได้ โอเค รอเช้ารอเช้า แอบให้ดีอ่าเช้าแล้วครับอ่าหมดเวลาสนุกแล้วครับ <laughs> มาถึงเวลาของเราแล้วครับอืมไม่เอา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 อะไรทั้งสิ้นอะตอนเนี้ยอ่ะเรามาลองดูว่าปกติเดี๋ยวเขาจะใช้เก้าอี้กันใช่ไหมในการบินได้แต่ถ้าเราเป็นอาวุธใหญ่ <laughs> มันจะเป็นยังไงมาออกออกมาก่อน เอ้า เอ้าอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเฮ้ยมันคือหมาป่านี่ แวบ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 นั่นนั่นใช่ใช่ไหมเดี๋ยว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 กลางคืนอยู่นั่นใช่ใช่ไหม <laughs> มาได้ละเล่นมาจะสามชั่วโมงแล้วฮัลโหลครับบ้านหลังนั้นมีใครอยู่ไหมครับโอ้ยอะไรเขียวเขียว creeper ไม่นั่นมันไม่ครับเอาละขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตแบบทักทายแบบ คนอเมริกา <laughs> ทักทายด้วยปืนเอาละมาถึงเวลาแล้วครับที่ เราจะ <laughs> finally อ๋อเจ้ามาพอดีเลยแกอ่าอ่าอ่าเอาไว้นี่ finally ครับ finally เราจะได้ทดลองกันสักทียานะยาหายไปอีกนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวบั๊กเดี๋ยวหายอีกรอบนี้บอกเลยนะว่าเลิกลบลบ Roblox ทิ้งนะ <laughs> ลบ Roblox ทิ้งนะรอบนี้มาแล้วครับมาแล้วครับเอ่อเอ่อน้องซอมบี้ที่รออยู่นั้นเรารู้ว่าแกรอเรานานมากอืมไม่ต้องห่วงแล้วเรามาแล้วครับ <laughs> เรามาเลยครับ เรามาพร้อมทุกอย่าง เราพร้อมหมดเลยตอนนี้ ซึ่งข้อดีของเจ้านี่นะครับท่านผู้ชม คือเราเนี่ยสามารถเอ่อวางของอะไรก็ได้นะ แล้วก็กด Z ครับ กด Z ให้ดี นี่ครับ <laughs> เราสามารถพาม้าเราเนี่ยไปไหนก็ได้ ย่อมเหมือนกับรถไฟที่สามารถจับได้และโยกได้ แน่นอนว่าการจับได้และโยกได้เนี่ย มันจะทำให้เราทำบั๊กได้อืมแต่ว่าเตรียมการให้มันหล่อๆหน่อย <laughs> เตรียมการให้มันหล่อเท่หน่อย ในที่สุดมันก็ถึงเวลาของเราสักทีอ่ะเอาละเราใส่ให้พร้อม นี่ เมื่อเราจับตรงนี้ใช่ เอาม้าออกก่อนเลย อ่านี่นี่นี่พอม้าออกใช่ไหมเราก็จะจับได้ครับพอเราจับได้เราจับก่อน แล้วเราขี่อันนี้เอ้าเฮ้ยไม่ได้เหรอหรือว่าเราต้องขี่ก่อนเราขี่ก่อนนะผู้ชมอ่ะ <laughs> เฮ้ยมันจับไม่ได้เหรอนี่ไงเนี่ยจับได้อยู่เฮ้ย <laughs> มันเหมือนจะได้เอาละป้อมอาวุธเราป้อมอาวุธมันเหมือนจะหลุดท่านผู้ชมผมเคยเห็นคนอื่นใช้เก้าอี้นะใช้เก้าอี้มันก็ได้แหละแต่ว่าเราอยากจะเป็นอาวุธสงครามอะอาวุธสงครามเครื่องบินรบอะเออจะมืดแล้วเหรอผมจะโดนกัดตายไหมรอบนี้ไม่หรอกรอบนี้เรามีกระสุนปืนพร้อมถ้าเราเอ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 าอะไรพวกนี้มาปิดข้างหลังล่ะให้มันไม่หลุดใช่ผมจะได้ไม่หลุดไงปิดข้างหลังปิดข้างหลังให้อ่ะให้ดีให้ดีโอ้ยอย่าเพิ่งหล่นสิโอ้เวลาสำคัญแบบนี้ เออแต่ว่าอย่าก็อย่ารีบเลยดีกว่าอืมนี่ไงรีบไว้จะเป็นงี้ไงอ่าประมาณนี้อือฮึเดี๋ยวถ้าเราขับข้างหลัง นี่ไงเราก็จะมีอันนี้ แล้วเราก็จะบินได้อันนี้ก่อนโอเคโอเคบิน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 เอ้ยเครื่องบินรบเราเราจับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เมื่อกี้เหมือนจะได้เมื่อกี้นี่นี่นี่แป๊บนึงนะเราจับอย่าทะลุนะโอเคโอเคใจเย็นนะผู้ชมใจเย็นใจเย็น อ่ะฮะ อ่าอะไรครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเฮ้ย <laughs> อ่าเอาละเราบินขึ้นฟ้าครับตอนนี้ <laughs> อ่าก็ดีเหมือนกันอ่ากลางคืนแล้วอ่าผมจะลอยอยู่บนเนี้ย <laughs> ผมจะบินอยู่บนเนี้ยจะจะรอตรงเนี้ยจนกว่าจะเช้าไม่มีใครน่าจะสู้ผมได้นะแวมไพร์วาร์ปขึ้นมาได้ปะล่ะ ไม่ได้หรอก เฮ้ย แวมไพร์สามารถบินเข้ามาได้นะผู้ชมเกือบตายอีกแล้ว <laughs> เกือบตายอีกแล้วพวกแกทำฉันเกือบตาย <laughs> พวกแกมันลาย เอาล่ะพวกแก ไปโดนขายซะอันนี้มันจะไม่หายใช่ไหม <laughs> อย่าหายนะเครื่องบินรบเราโอเคถึง ห้าหมื่น เมตรสักทีได้เวลาทดลองเออ <laughs> อาวุธชีวภาพของเราสักทีแต่อย่างแรกก่อนเลยแวมไพร์เอาไปขายหมดก่อนเอาละเจ้าเครื่องบินรบเราอยู่กับแกเป็นคืนๆแน่นอนที่เราขับเขาไม่ได้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูพอปุ๊บขับใช่ไหมเนี่ยเราจะหลุดออกจากรางครับเนื่องจากเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ซึ่งจะทำให้เราอยู่ตรงนี้ได้ยังไงใช่ไหม ยิ่งอยู่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่แต่ว่าก็ดีว่าไม่ได้รองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะได้นะผู้ชม <laughs> เหมือนจะได้มาหนึ่งนะมาหนึ่งนะเฮ้ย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 ทำไมมันช้าอย่างนี้ล่ะเอากระโดดกระโดดกระโดด <laughs> เฮ้ย เอา ได้แล้ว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 จับให้มันมั่นคงหน่อยสิ อืมนั่นไงล้มล้มล้มเอ้ยเอ้ยมันมั่นคงหน่อยให้มันมั่นคงหน่อย เฮ้ย <laughs> อย่าทำเป็นรถกระโดดได้ไหมเนี่ย อืม โอ้ยไม่มั่นคงเลยอะสงสัยผมต้องขยับมากกว่านี้นิดนึงเหรอคือสิ่งที่ผมทำเพิ่มเติมคือให้มันแบบอยู่ชิดมากขึ้นอะมันก็จะได้เริ่มเริ่มได้ดีขึ้นอ่าอ่าอ่าถ้าเราขยับไปนิดนึงอันนี้อยู่อยู่ห่างเกินไปหน่อยนะเดี๋ยวเวลา <laughs> ทำเครื่องบินรบอย่างเงี้ยแปะแปะแปะเออ เออเป็นอะไรไปแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าคนที่สร้างเครื่องบินคนแรกในโลกเนี่ยเขาก็เริ่มจากการลองผิดลองถูกแบบผมนี่แหละใช่ไหม เอ๊ะอาจจะได้รอบนี้เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มัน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 โอเคขึ้นนะ เนี่ยเออเออเออเป็นเครื่องบินรบที่ผมผมไม่คาดคิดเลยมันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยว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 อือฮะอือฮะอือฮะอือฮึอือฮึเออเออเนี่ยเด้ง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 เครื่องบินรบเด้งเด้ง เหมือนเหมือนของเล่นชิงช้าสวรรค์เด็กอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยโอ้เจอบ้านด็อกเตอร์ <laughs> กระดึบจนถึงบ้านด็อกเตอร์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมโชว์อะไรให้ดูผมเริ่มพัฒนาแล้วครับนี่เริ่มบินได้ นิดหน่อย <laughs> มันเป็นเอ่อเครื่องบินรบที่ เพิ่งเพิ่งอยู่ในเออมันอยู่ในกระบวนการพัฒนานะครับ เออยาว โอ้บ้านผมฟ้าผ่าครับบ้านผมฟ้าผ่าดังมากเมื่อกี้อืมนี่เครื่องบินรบกับฟ้าผ่าบ้านผมบ้านผมฝนตกนะเป็นบรรยากาศที่ดีในการทดลองคือมันเกือบจะได้แล้วแหละท่านผู้ชมมันกระดึบจนถึงตรงนี้มันก็ถือ มัน <laughs> ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีป่ะนี่มีเก้าอี้อยู่เก้าอี้เนี่ยสามารถเอาไปทำบั๊กได้อ่ะอ่ะอ่ะเอาเก้าอี้มาดูสิอืมติดประมาณนี้ไหมติดประมาณนี้ไหมอ๋อเนี่ยเออไปได้แล้วไปได้แล้วโอ้ ไปได้นะครับ ใช้เก้าอี้ไปได้ครับท่านผู้ชมเนี่ยเก้าอี้มันก็ไปได้นะ <laughs> ไปได้เรื่อยๆแต่อยากให้มันเร็วกว่านี้ทำไงอ่ะ โอ้ไวขึ้นวะไวขึ้น อืม อืมจากเครื่องบินรบตอนนี้ทำ <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันบินขึ้นไม่ได้แต่มันไวนะ <laughs> อันนี้คือผมไม่ได้ใช้เก้าอี้นะ เนี่ยผมใช้ที่ยิงปืน <laughs> แล้วมันเป็นอย่างนี้มันมันไปได้มันก็โอเคนะ <laughs> ผมว่ามันมันก็ไม่ได้ติดอะไรนะถ้ามันไปได้อะเฮ้ยแต่แต่ข้างหน้ามีหินมีหินหลบหน่อยหลบหน่อย เฮ้ยมันก็โอเคนะเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยเครื่องบินรบเราโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อืมคาร์บอยคาร์บอยอืมยิงอะไรเล่ายิงอะไรเล่าไปแล้วไปแล้ว นี่ยิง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 ขู่นะยิงขู่นะอืม หน้าเราอยู่นี่ด้วยเนี่ย <laughs> เพิ่งเห็นอืมไม่ก็โอเคนะเออไม่ก็ไม่ได้แย่นะเดี๋ยวนะ speed ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบโอ้โหไวว่ะ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอีก เฮ้ยเฮ้ยเร็วกว่าเดิมอีก <laughs> เร็วกว่าเดิมอีก อ่ะฮะ อ่ะ speed อยู่ที่ร้อยหกสิบครับ อืมเมื่อกี้อะไรไม่รู้โชงขึ้นมาอะไรครับเนี่ยงงโอ้ยคาร์บอยอย่าชนคาร์บอยอ้อเจ็บมากเจ็บมากคาร์บอยยิงผมเจ็บมาก โอ้ผมว่าข้างหน้าเดี๋ยวผมแวะโรงพยาบาลก่อนเฮ้ยเวลาผมหันมาหาหน้าตัวเองมันจะยิ่งเร็วขึ้นนะผู้ชม เนี่ยโอเค แวะโรงพยาบาลอ๋อมันมันมันไม่ใช่โรงพยาบาลครับอันนี้ มันคือมันคือคาร์บอยอะเราหันหน้าหาใส่ตัวเองร้อยเก้าสิบตอนนี้ไปแล้วร้อยเก้าสิบความเร็ว เร็วไปหน่อยครับ